วันนี้ผมจะมาอธิบายเนื้อหาจาก Reading เป็นภาษาไทยนะครับ โดยในเนื้อหานะครับของ Reading ที่ 1 คือพูดถึงเรื่องค่านิยมและบทบาทครอบครัวในประเทศอินโดนีเซียแบบยุคสมัยใหม่ โดยครอบครัวอินโดนีเซียในปัจจุบันนะครับกำลังปรับตัวจากบทบาทชายหญิงแบบดั้งเดิม สู่การแบ่งหน้าที่ที่สมดุลมากขึ้น โดยผู้หญิงทำงานนอกบ้านมากขึ้น ไม่ใช่แค่ผู้ชายเป็นเสาหลักแค่คนเดียว ทำให้เกิดความเท่าเทียมทางเพศมากขึ้น และช่วยลดปัญหาความรุนแรงในครอบครัว แต่ปัญหาภาระคู่หรือ Double Burden ของผู้หญิงยังอยู่ เช่น ต้องทำงานบ้านและทำงานนอกบ้าน จึงจำเป็นต้องมีการสนับสนุนจากผู้ชายให้ช่วยดูแลครอบครัวมากขึ้น โดยปัจจุบันมีพ่อสมัยใหม่ที่ยอมเป็นพ่อบ้านคอยช่วยงานหรือสนับสนุนภรรยาในทำงาน โดยเฉพาะในกลุ่ม Gen Z ที่เปิดกว้างและยอมรับบทบาทใหม่มากกว่าคนรุ่นเก่าที่ยังคงมีความผูกพันในค่านิยมแบบดั้งเดิม แต่ทั้งสองเจเนอเรชันกับคน Gen Z กับคนรุ่นเก่าจะเห็นด้วยกับความเท่าเทียมทางเพศถึง 82% แต่ส่วนใหญ่ยังอยากรักษาความเชื่อดั้งเดิมบางอย่างเอาไว้ โดยคน Gen Z มักกล้าเปลี่ยนและเชื่อว่าบทบาทใหม่ช่วยให้ครอบครัวนั้นมีความสุข ส่วนคนรุ่นเก่าก็จะสนับสนุนแบบดั้งเดิมและมีการปรับตัวค่อยๆเป็นค่อยๆไป แต่นี้ยังมีอุปสรรคที่สำคัญคือการเลี้ยงดูบุตร เพราะผู้หญิงกว่า 40% ต้องลาออกจากงานหลังแต่งงานหรือมีลูก เนื่องจากไม่มีการบริการรับเลี้ยงเด็กที่เข้าถึงได้และราคาย่อมเยา หากรัฐบาลลงทุนในระบบนี้จะช่วยให้ผู้หญิงทำงานต่อได้ และยังสร้างผลทางเศรษฐกิจมหาศาลในประเทศ โดยสรุปในรวมนะครับ คือเนื้อหานี้ชี้ให้เห็นว่าอินโดนีเซียกำลังหาความสมดุลระหว่างความทันสมัยและประเพณีในการจัดการเรื่องครอบครัวและบทบาทชายหญิง โดยเน้นการเปลี่ยนแปลงทีละขั้นเพื่อสร้างความเท่าเทียมกันมากขึ้น ขอจบเพียงการนำเสนอเพียงแค่นี้ครับ จากผมวีระวัฒน์ มัคคภาวี รหัส 661211048 ครับ ขอบคุณครับ